กลับมาพบกับ Redzone Comment กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีประเด็นที่ผู้คนในโลกโซเชียล แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องของธุรกิจ และก็การลงทุนมานำเสนอครับ บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ขายของ แต่เป็นเรื่องราวดราม่าร้อนๆครับ ซึ่งไม่นานมานี้ก็ได้มีธุรกิจแฟรนไชส์อาหารเจ้าดังเจ้าหนึ่ง ได้ฉ้อโกงผู้เสียหายหลายราย โดยแฟรนไชส์ที่ว่าก็คือย่างให้ ซึ่งก็เชื่อว่าผู้ชมผู้ฟังเนี่ยต้องเคยได้ยิน หรือไม่ก็ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์เจ้าดังเนี้ยเขาเก่งในเรื่องของการเดินสายสร้างภาพประชาสัมพันธ์ ทั้งการออกรายการโทรทัศน์ แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีการเปิดสาขามากกว่า สี่ร้อย สาขาทั่วประเทศ อีกทั้งก็ยังมีการนำภาพดาราศิลปิน และก็นักแสดงมากมาย มาโพสต์ในแฟนเพจของตัวเอง รวมถึง Facebook ส่วนตัว เขาก็ยังได้อ้างนะครับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีแบรนด์ธุรกิจน้ำดื่มเจ้าดังในตลาดเนี่ยร่วมลงทุนด้วย ซึ่งก็สร้างความน่าเชื่อถือแบบสุดๆ จนใครได้ยินเนี่ยก็คงอยากจะนำเงินที่มีมาร่วมลงทุนกับเขานะครับ แต่แล้วหลังจากที่มีผู้คนที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาร่วมลงทุนกับเขา โดยที่ได้ทำการลงเงินกันไปแล้วเนี่ย ซึ่งตามที่คุยกันนะมันก็จะมีระยะเวลานะครับในการที่จะได้รับผลตอบแทนกลับมา ซึ่งก็ปรากฏว่าเงียบครับจากที่คุยว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นรายเดือนนะครับ ก็ผ่านไปเดือนหนึ่งก็แล้ว สองเดือนก็แล้ว ปาไปหกเดือนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ผลตอบแทนคืนนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่แค่คนสองคนครับ มันเป็นคนหลายๆคน ซึ่งก็เป็นกลุ่มเลยแหละ พวกเขาได้ทำการตรวจสอบครับ แล้วก็พบว่าเจ้าของแฟรนไชส์ครับ ไม่ได้ทำตามที่พูดไว้นะครับ โดยที่แฟรนไชส์เนี่ยมีจริงครับ จดทะเบียนจริง แต่ไม่มีชื่อกลุ่มของผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในรายชื่อผู้ถือหุ้นครับ เป็นเรื่องเลยครับ กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยก็เลยได้รวมตัวกัน แล้วก็ไปร้องทุกข์แจ้งความนะครับ ส่วนเจ้าของแบรนด์นะครับ ตอนนี้ก็หายตัวไปนะครับ แล้วก็ปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมด รวมถึงปิดแฟนเพจของธุรกิจย่างให้ไปด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะต้องบอกว่า โอ้โห ถือว่าแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์ที่ติดหูแบรนด์หนึ่งเลย เพราะก็อย่างที่บอกครับ เจ้าของเนี่ยออกรายการโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างๆ มากมายนะครับ ผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยก็เลยโอ้โห รู้จักแล้วก็พูดถึงเป็นอย่างมากครับ ว่าต่อให้เป็นธุรกิจที่มีคนรู้จักแบบนี้ก็ยังมีการฉ้อโกงกันได้ และตัวเลขในการหลอกลวงเนี่ยก็สูงนะครับ เพราะว่าภาพลักษณ์ของตัวธุรกิจเนี่ยมันดูดีจริงๆนะครับ ครับ แล้วก็จากเรื่องราวร้อนๆดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้มีการพูดถึงรายการโทรทัศน์แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆ ในประเด็นที่ว่าเดี๋ยวนี้ใครก็สามารถที่จะออกมาสร้างภาพธุรกิจว่าประสบความสำเร็จมากมายนะครับ โดยที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้สำเร็จจริงๆก็ได้ แล้วทุกวันนี้รายการโทรทัศน์และสื่อเนี่ยก็เป็นที่สำหรับสร้างภาพธุรกิจให้ดูดี โดยใครที่สามารถมีเงินจ่ายค่าสปอนเซอร์ให้กับรายการก็สามารถออกทีวีได้ หรือสามารถออกสื่อออนไลน์ต่างๆได้ง่ายๆเลย ซึ่งก็มีรายการดังๆหลายรายการนะครับที่เราผ่านหูผ่านตากัน หนึ่งในนั้นก็คือรายการอายุน้อยร้อยจุดจุดจุดโดยมีเพจ Facebook ที่ชื่อว่าหน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ได้โพสต์ในเพจในหัวข้อที่ว่าธุรกิจที่ออกรายการอายุน้อยจุดจุดจุดไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบเจ๊งไปหมดแล้วในปี สอง พันยี่สิบสาม แล้วก็จากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีสมาชิกเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายครับ เราลองมาฟังกันดีกว่าว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นกับประเด็นนี้กันอย่างไรบ้าง มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับ อยู่แบบอายุน้อยหนี้ร้อยละสิบแบบนี้ก็ดีแล้ว ถึงจะไม่มีใครคิดถึงก็ยังมีเจ้าหนี้คอยโทรตาม คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจสร้างกระแส พูดง่ายๆคือ create อุปสงค์เทียม ที่มาจากความต้องการของลูกค้าที่อยากลอง ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองอุปสงค์แท้จริงระยะยาวที่มีการซื้อซ้ำ คอมเมนต์ต่อไปครับ คนฟอกก็เยอะ แต่ธุรกิจปัจจุบันมันก็ใช้พวกสื่อโซเชียลนี่แหละโฆษณาตัวเอง อาจจะดูฉาบฉวย แต่ตอนที่ออกรายการแล้วอ่ะมีคนอยากลอง นี่โกยเงินได้เยอะอยู่นะ โดยเฉพาะเจ้าของแฟรนไชส์ ตัวผมเองก็เคยซื้อแฟรนไชส์ดังเจ้าหนึ่งในราคา สามหมื่น ขาย สี่ห้า เดือนแรก รายได้เดือนละเป็นแสน จากนั้นก็ลดลงเรื่อยๆตามกระแส แต่คือขายมาหลายอย่าง แต่ก็ไม่เคยได้เงินเดือนละเป็นแสน คนในตลาดหลายคนน่ะมาคุยกับผมว่าเขาขายมาเป็น สิบ สิบ ปี ถึงจะได้กำไรเป็นแสน บางทีจับทางถูกไม่ต้องขายได้ตลอดไปก็ได้ พอกระแสหมดก็พอ เก็บกำไรไว้ลงทุนอันใหม่ ธุรกิจที่จะขายดีตลอด ขายได้นานส่วนมากก็จะเปิดมานานแล้ว ใหม่ก็เป็นเจ้าแรกพวกที่คิดอะไรใหม่ๆได้ก่อน แล้วก็คุณภาพดี รสชาติดีจริงๆ ก็จะอยู่ได้นานหน่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ มีคนที่รู้จักและก็รุ่นน้องที่ไปออกรายการ ปัจจุบันนี้ธุรกิจของเขาก็ยังไปได้ดีค่ะ เราเห็นเขาตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มทำ เขาทำจริงๆ และถึงแม้วันหนึ่งเขาจะเจ๊ง มันก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจ แต่รายการนี้ก็ทำให้ธุรกิจของเขาน่าเชื่อถือ และก็ถูกเผยแพร่ไปในวงกว้าง ของจริงตัวจริงก็มี ส่วนคนที่มาฟอกตัวก็คงมีค่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับจุดหนึ่งในบทสัมภาษณ์ทำให้รู้ว่าธุรกิจไม่รอดแน่ๆหลายราย ถามแต่รายได้ ไม่ถามค่าลงทุน ไม่ถามค่าใช้จ่าย ไม่ถามที่มารายได้ แล้วก็เน้นสร้างแบรนด์ ไม่ได้เน้นคุณภาพสินค้า ไม่เน้นบริการหลังการขาย ส่วนใหญ่ที่ไปรอดก็คือต่อยอดจากธุรกิจเดิมของครอบครัว แล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมา คอมเมนต์ต่อไปครับหลายเคสนะที่คนออกรายการน่ะ ประวัติเคยมีคดีฉ้อโกง เราเคยส่งข่าว สอบถามข้อมูลรายการว่าเช็คประวัติก่อนไหม ก่อนจะให้ออกรายการน่ะ เพราะว่าเคยมีคดีออกข่าวอยู่ ถ้าคุณเอามาออกสื่อแบบนี้ยิ่งเป็นช่องทางโอกาสให้พวกนี้ทำผิดอีก แอดมินเขาก็ตอบไม่ทราบครับอย่างเดียว แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าช่วงนั้นหลายๆกิจการมีเจ้ามือแชร์ลูกโซ่ทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับผมว่านะ อย่างน้อยก็ได้แรงบันดาลใจกับคนที่ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง ส่วนการเจ๊งอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา โกดัก นิคอน แล้วก็แบรนด์ดังๆเขาก็เจ๊ง แต่เขาไม่ได้ให้แรงบันดาลใจกับคนตัวเล็กๆเลยว่าคุณก็ทำได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ของจริงมีแต่ช่วงแรกๆ ช่วงหลังเหมือนรายการทำคอนเทนต์ เน้น entertain คอมเมนต์ต่อไปครับ แค่ชื่อรายการเท่านั้นค่ะ อายุน้อย ตุ๊ดๆ บางคนอาจได้ไม่ถึง ใจหลักของรายการก็คือนำเสนอธุรกิจที่คนทำแล้วประสบความสำเร็จ เขาเอามาออกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังท้อเท่านั้น คนเสพสื่อก็ต้องคิดไตร่ตรองให้มากๆ ก่อนจะลงทุนทำอะไร คอมเมนต์ต่อไปครับ อายุน้อยร้อยแฟรนไชส์เน้นขายไม่เน้นดูแล ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อไปครับ เราคือหนึ่งในคนที่ออกรายการค่ะ ปี หกห้า ทุกวันนี้ยังขายดีมากๆ เพราะรายการนี้เลย จากเงินก้อนเล็กๆ กำลังจะขายโกดังขนาดใหญ่ มันก็ไม่ทุกคนค่ะ คนที่เขาทำจริงก็มี ได้จริงก็มี เราไม่เสียเงินสักบาทออกรายการ รายการติดต่อมาเอง เราแค่เล่าความจริงที่เราทำจริงก็พอ คอมเมนต์ต่อไปครับ และก็คงมีไม่น้อยที่จ่ายเงินเพื่อขอออกรายการ เพื่อโปรโมทแต่งเรื่องมาพอกตัว ให้น่าเชื่อถือเพื่อใช้ประโยชน์เอาไปหลอกคนอื่นมาลงทุน คอมเมนต์ต่อไปครับ ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ซื่อสัตย์สุจริตด้วยค่ะ มีอีกหลายท่านที่ยังมุ่งมั่นทำงานด้วยสุจริตใจค่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุกอย่าง ยี่สิบ เจ้าดังออกรายการเนี้ยเจอกับตัวโดนโกงไปเต็มๆ แล้วก็มีคนมาถามใต้คอมเมนต์ครับว่าที่เจ้าของขับลัมโบใช่ไหมครับ เจ้าของเมนต์ก็มาตอบว่าใช่เลยค่ะ ได้ของไม่ครบตามแจ้งในรายการ ติดต่อยากมากๆ สุดท้ายหาย คอมเมนต์ต่อไปครับ เน้นฟอกไม่เน้นกำไร คอมเมนต์ต่อไปครับ เหมือนในรายการอื่นๆนั่นแหละครับ รายการ Shark Tank ก็เจ๊งเยอะ The Star The Voice Academy Fantasia ก็ไม่ success ไม่ได้ดังทุกคนนะครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ จุดสูงสุดของแต่ละอาชีพอะแต่ละธุรกิจหรือแต่ละคน มันก็มี life cycle ของมัน ช่วงเริ่ม ช่วงดัง ช่วงกอบโกย ช่วงดับขาลง อยู่ที่เจ้าตัวจะทำยังไง ไม่ให้มันดับครับ คำว่า success มันก็วัดยาก สมมุติผมทำสตาร์ทอัพ ห้า ปี ลงทุนบวกระดมทุนไป สองร้อย ล้าน กำไร ห้า ปีรวมกัน สี่ร้อย ล้าน แล้วผมก็ขายกิจการต่อให้คนอื่น เพราะคิดว่าทำต่ออาจจะยาก เพราะคู่แข่งเกิดเยอะ สุดท้ายผ่านไป สอง ปี ธุรกิจขาดทุน ร้อย ล้าน แบบนี้ถือว่าผมล้มเหลวไหมครับ นิยามคำว่าสำเร็จมันเป็น multifactorial นะ วัดยากครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ สรุปรายการนี้จ่ายเงินออกรายการเหรอคะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมก็ว่าเคยดูผ่านๆ ตอนเขาถามแล้วก็ตอบรู้สึกว่ามันแปลกๆ คนทำธุรกิจน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่ก็ยังอยู่ดีนะคะ ตอนออกปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนนี้ก็น่าจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยไปออกรายการ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดับฝันแม่ผมเลยนะ ฮ่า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  แปลว่าแม่ดูบ่อยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยังไม่ได้ออกเลย แต่เจ๊งเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ส่วนอาชีพที่เขาทำกันแบบเงียบๆ ถูกกฎหมายไม่ออกข่าว เขาก็อยู่ได้ปกตินะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไปออกครัวคุณต๋อยดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ รายการนี้เป็นรายการชุบตัว คอมเมนต์ต่อไปครับ อายุไม่น้อยแต่หวังร้อยล้าน ลงทุนทุกเดือนเดือนละสองงวด งวดละสิบใบ เก่งทุกเลข ยัง ยัง ยังไม่เชิญออกรายการอีก อันนี้บอกเลยแอดก็ไม่ต่างกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ สำหรับเรา มันคือขายตรงแหละ แล้วถ้าจะเข้าธุรกิจขายตรง ไปทำบริษัทใหญ่ที่เปิดมายาวนานดีกว่า ไปศึกษาดูแบบจริงๆจังๆเอาเถอะว่ามันไม่ใช่ไก่กา ไม่งั้นไม่เปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้หรอก ทำธุรกิจอ่ะมันเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ที่คนมาสนใจไอ้ธุรกิจอายุน้อยร้อยล้าน เพราะว่ามันมีสินค้าให้ไม่ต้องคิดสินค้าเอง แต่ยังว่ามาเร็วก็ไปเร็ว ธุรกิจในตลาดที่คนใช้ใช้กันอยู่เป็นประจำ มันลงทุนมากกว่านั้น มีทีมพัฒนาสินค้า มีทีมโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย คอมเมนต์ต่อไปครับ ดีนะ ที่ไม่คิดจะซื้อแฟรนไชส์ ลุยเองทำเองทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อไปครับ แค่ สิบ ล้านก็เดี้ยงแล้วครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ตอนที่รายการออกผมก็คนทำธุรกิจ ผมว่ามันดูเวอร์มากเลยครับ กับรายได้ของแต่ละธุรกิจมันย้อนแย้งมาก ผมคิดเลยว่าเขา make ขึ้นมา ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่ต้องรวยเดือนแสนแสน เอาแค่ไม่ขาดทุนพอเลี้ยงครอบครัวก็โอเคละ ทุกวันนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ส่วนผมอายุน้อยร้อยโลคอมเมนต์ต่อไปครับ ขายปลาหมึกครับ รวยสุดครับ ตอนนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เคยฟังเจ้านึงขายเตี๋ยว น่าจะทางใต้ ถ้าจำไม่ผิดบอกขายได้วันหนึ่งหลายแสน กับร้านสลัดที่เคยบ้านอยู่ใกล้แถวนั้น ไม่เคยเห็นว่าขายดีอะไรมากมาย ไม่เชื่อตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วนี่ครับ สัดส่วนคนประสบความสำเร็จ มันก็ต้องน้อยกว่าคนที่ล้มเหลวอยู่แล้วในทุกอาชีพก็ต้องมีคนที่รวย คนที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ทางนี้ครับ ของจริง อายุมาก ร้อยละยี่ แฮชแท็ก บังจ๋า คอมเมนต์ต่อไปครับ สำหรับผม ความคิดเหล่านั้นน่ะมันดีหมดแหละครับ แต่โลกปัจจุบันน่ะมันเปลี่ยนไปเร็ว จะมายึดติดกับสิ่งเดิมๆไม่ได้ เพราะมีสิ่งใหม่ๆมาทดแทนตลอด ถ้าคิดจะลงทุนก็ต้องทำตามกระแสสัก สี่ห้า เดือนคืนทุน ได้กำไรนิดหน่อย หรือมากกว่าก็ต้องหยุด แล้วมองหาสิ่งใหม่ ถ้าคิดจะฝากชีวิตไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีแต่รับซื้อของเก่ากับขายทองอะครับ ที่เห็นตั้งแต่เกิดจนแก่ ที่ไม่เจ๊ง แต่ทุนต้องหนาพอตัว คอมเมนต์ต่อไปครับก็เคยคิดนะว่ารายการนี้เขามีเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกไปออกรายการ เคยดูอยู่เทปนึง เป็นเด็กวัยรุ่นไฟแรง ตอนออกรายการดูดี พูดดีมาก แต่บริหารงานจริง บงมาก อย่างว่าแหละ พูดมันง่ายกว่าทำ คอมเมนต์ต่อไปครับ เหมือนกับว่าทำมาเพื่อฟอกขาวให้คนเหล่านั้นเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็ตามกาลเวลาครับ อย่างเช่นธุรกิจที่ขยายแฟรนไชส์เร็วเกินไป ก็ตายไปเยอะ คอมเมนต์ต่อไปครับ เคยนั่งคิดร้านซูชิที่ออกรายการชิ้นละสิบบาท ขายจุดเดียวไม่มีสาขา ถ้ามันจะขายจนได้เงินหลักล้านต่อเดือน มันต้องปั้นไม่หยุด แล้วมีสักสิบแขนแบบทศกัณฐ์ ปั้นปุ๊บวางปั๊บ มีคนซื้อทันทีทุกชิ้น ต้องทำแบบนี้มันถึงจะรายได้เป็นล้าน คอมเมนต์ต่อไปครับแล้วที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะทำให้ชมนะครับว่าเพราะอะไรถึงไปต่อได้ และเพราะอะไรถึงพังไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจครับ คอมเมนต์ต่อไปครับอายุน้อย ร้อยละยี่ คอมเมนต์ต่อไปครับ รายการก็คือรายการ เขาทำ production ดี เนื้อหาน่าติดตาม สร้างแรงบันดาลใจ ก็ถือว่าถูกต้อง นั่นคือหน้าที่ของผู้ทำรายการ ผมคิดว่ารายการก็คงไม่มีทีมนักสืบที่จะไปค้นคว้าทุกรายละเอียดของผู้สมัครมาออกรายการ แต่ควรจะมีมาตรฐานบางประการ ซึ่งคิดว่ามีอยู่แล้ว ในทางกลับกัน เงินที่อยู่ในกระเป๋าของแต่ละท่าน ไม่มีใครบังคับเอาเงินออกมาจากกระเป๋าท่านได้ การพิจารณาเลือกซื้อกิจการแฟรนไชส์ต้องดูจากพื้นฐาน และความต้องการจริงๆของตลาด ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เพราะว่ามันคือการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ส่วนเจ๊ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มาออกรายการ ผมยังไม่เชื่อ เพราะไม่มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง และไม่มีที่มาของข้อมูลนี้ สุดท้ายนี้ผมก็เป็นคนทำธุรกิจแฟรนไชส์เล็กๆเจ้าหนึ่ง ไม่คิดจะไปออกรายการเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ คนที่ประสบความสำเร็จ และเจอความมั่นคงในธุรกิจจริงๆ เขาไม่มานั่งบอกคนอื่นหรอกค่ะ ว่าเริ่มต้นแบบนี้สำเร็จแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ แนะนำทำนู่นทำนี่ทำนั่น คิดเอาค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้าไปคลุกคลีสักอย่าง ที่เขารวยๆกัน ที่โอ้อวดกัน เม้นต่อไปครับ ก็ปกตินี่ครับ พวกเจ้าของธุรกิจก็ไปจ้างรายการ จ่ายเงินให้สินค้าเขาออกรายการ เพื่อจะได้ไปอวดโฆษณา ขายแฟรนไชส์ว่าได้ออกรายการอายุน้อยร้อยตุ๊ด ทั้งๆที่ความจริงธุรกิจนั้นแบบธรรมดามากๆ ไม่ได้ทำเงินอะไรมากมาย ก็กำไรอยู่คนเดียว คนขายแฟรนไชส์ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่รู้ว่าใครรู้สึกเหมือนกันไหม เมื่อก่อนคือรู้สึกว่าธุรกิจที่มาออกประสบความสำเร็จจริงๆ หลังๆเหมือนมาออกรายการสร้างกระแส สร้างตัวตน ให้คนรู้จักเจ้าของรู้จักแบรนด์มากกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมชอบดูเอิร์ธสดชื่นครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ อายุน้อยคงหมายถึงอายุกิจการน้อยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ รายการธุรกิจเขาไม่ได้ทำเพื่ออวดว่าใครทำแล้วรวย หรือใครทำแล้วประสบความสำเร็จเร็วหรือช้า เขาสร้างรายการเพื่อให้คนอื่นเข้ามามี mindset กรอบความคิด กระบวนการทางความคิด การลำดับการจัดการ การแก้ไขปัญหา ทัศนคติมุมมองในธุรกิจ คอมเมนต์ต่อไปครับ หลายๆแฟรนไชส์ตามกระแสทั้งนั้น ไว้หลอกนักลงทุนมาร่วมเปิด ตอนบูมบูม คนปล่อยขายอะเก่ง ชื่นชมเลย ส่วนคนแห่เปิดตามกระแส พอหมดกระแสก็เจ๊ง ตามปกติ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุกวันนี้คนจึงกลัวการทำธุรกิจ ได้แต่รับเงินเดือนประจำอยู่ ไม่ได้ทำตามสิ่งที่ต้องการจริงๆ อย่างน้อยคนที่อาจจะเจ๊ง เขาก็ได้ทำตามที่ตัวเองต้องการครั้งหนึ่ง ใครเก่งใจรักก็เปลี่ยนธุรกิจให้เหมาะสมตามยุคสมัยต่อได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ออกรายการปุ๊บ สรรพากรมาปั๊บ เจอภาษีย้อนหลังตายเป็นแถบๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ก็ดีกว่าบางคนที่เอาแต่แซะคนอื่น แต่ตัวเองยังไม่เคยทำได้สักล้าน อันนี้เจ็บครับ เม้นต่อมาครับ อันนี้น่าคิดมาก บางคนเขาก็ตั้งใจเจ๊งนะ จะตั้งเป้าเลยว่าธุรกิจเนี้ยทำแค่ ห้า ปี โกยให้เต็มที่ แล้วก็เปลี่ยนธุรกิจใหม่ เราว่ายุคนี้คนเน้นเป็นธุรกิจระยะสั้นกันเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ซึ่งก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ยาวมากฮะ อันนี้ส่วนใหญ่จะพูดถึงรายการนะครับ แบ่งออกได้เป็น สาม ช่วงครับ ช่วงที่ หนึ่ง ช่วงที่ตั้งใจทำคอนเทนต์ที่ดีจริงๆ มีตัวจริงที่ทำธุรกิจมั่นคงจริงๆ มาออกมากมายหลายเทป เป็นแรงบันดาลใจ และก็เปิดมุมมองให้กับนักธุรกิจในประเทศเราได้ดีมากๆครับ ช่วงที่สอง เป็นช่วงที่ตัวปลอมผสมกับตัวจริง น่าจะเป็นช่วงที่รายการเน้นทำเงินจากผู้ที่อยากจะมีชื่อเสียง เริ่มมีเคสแปลกๆมาออกรายการ เป็นช่วงที่คนใกล้ตัวผมไปออกรายการกันหลายคน ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ต่างๆ พวกแฟรนไชส์ พวกทำงานออนไลน์ บรรดาคนสอนต่างๆ คอร์ส เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า บาทเพียบ พอได้ออกรายการก็เอาเทปมาใช้สร้างแบรนด์ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ ขายของขายแฟรนไชส์ ขายคอร์สกันอีกที ช่วงที่สาม ก็คือช่วงปัจจุบัน มีคอนเทนต์ความรู้ทั่วไปผสมกับบทความ ผู้ติดตามก็คัดกรองกันเอง อันไหนดี อันไหนไม่ดี ถ้าให้พูดกันตรงๆ ตอนนี้ก็มีหลายรายการมาก ทั้งในทีวี แล้วก็ออนไลน์ ที่ทำแบบเดียวกัน ลองสังเกตดูได้ครับ ก็น่าจะเป็นโมเดลการทำเงินของรายการ ส่วนพวกเราผู้เสพก็เลือกเสพ และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนเรื่องธุรกิจผมก็มองว่ามันมีเจ๊งบ้าง รุ่งบ้าง เป็นเรื่องปกติของธุรกิจครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจที่ก่อตั้ง ส่วนใหญ่เจ๊งมากกว่าสำเร็จก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่แอดได้หยิบยกมาสำหรับหัวข้อประเด็นร้อนๆดังกล่าวนะฮะ ซึ่งพอเราได้อ่านได้ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวโซเชียลหลายๆท่านเนี่ย ก็ทำให้เราได้ฉุกคิดและก็ไตร่ตรองนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ดีกว่าในการตัดสินใจนะครับ เวลาเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องมีความรอบคอบมากๆนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ผมก็มองในมุมของสื่อครับ ยังไงรายการโทรทัศน์หรือว่าเอ่อสื่อออนไลน์ แน่นอนว่าเขาก็ต้องการสปอนเซอร์หรือรายได้นะครับ อย่างบางเม้นที่ว่าครับว่าการที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย เรานี่แหละที่ต้องเป็นคนตัดสินใจมองในหลายๆมิตินะครับให้รอบด้าน อย่ามองแค่ความสำเร็จในสิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมหยิบยกมาอ่านให้ฟังแล้วกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะฮะ มาร่วมกันคอมเมนต์ได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจบ้างแหละ มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ ผมก็ฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องกล่าวขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย